พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอได้รับรู้ พยายามทุกวันนาทีกัลยาณมิตรที่ดี เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือบุญของเธอเฝ้าเพียงคิดระวังจะชวนให้เธอนั้นมาสร้างบุญ อยากให้เธอได้มาทำบุญกฐินร่วมกัน อยากให้เธอปลื้มใจในบุญครั้งนี้ที่ทำ บุญกฐินครั้งนี้ทุ่มทำจนสุดใจ กี่คนที่ได้มา
เจริญพรยอดนักสร้างบารมีผู้มีบุญทุกท่านนะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง อบอุ่นเหมือนบ้าน บรรยากาศเหมือนรีสอร์ท พระอาจารย์มาทุกครั้งก็ปลื้มปิติทุกครั้ง ที่พระอาจารย์ชาญจิตญาณยุตโต ที่เป็นพระอาจารย์ใหญ่เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณร ตั้งแต่หลวงพี่เป็นนิสิตปีหนึ่ง มหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้ว ได้ปลื้มปิติเบิกบานใจ ที่ได้มาฟังสัมโมทนียคาถาของท่าน ให้รู้เลยว่าชีวิตของเราเป็นของน้อย นะอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต เราเลือกเส้นทาง ถ้าเส้นทางโลก ถ้าเราไปออกไปรวย รวยแล้วจะต้องไปทำอะไร เอาความรวยไปทำอะไรบ้าง ถ้ารวยแล้วเอาไป เกี่ยวกับอบายมุข ทำลายสุขภาพทำลายบุญของตัวเอง ก็เกิดมาก็สูญเปล่า แต่ว่าถ้าเรามาเส้นทางธรรม เราก็ได้สั่งสมบุญกุศล เราก็เริ่มคิดแล้ว พระอาจารย์ก็คิดแล้วว่าเรียนจบต้อง สร้างบุญสร้างบารมีไปด้วย ก็มีโอกาสได้เข้ามาจากศีลห้าไม่ครบ ก็ศีลห้าครบ จากศีลห้าครบวันพระก็อยากจะอาราธนาศีลแปด จากศีลแปดก็มีโอกาสได้บวชเป็นพระ จบรับปริญญา ก็บวชเป็นพระ นี่ก็คือคำสั่งสอนที่พระอาจารย์ชันจิตยนยโต ที่ท่านได้ปลูกฝังเอาไว้ จึงได้มีหลวงพี่ในวันนี้ แล้ววันนี้ได้มาเห็น อาคารบุญอนันต์ ซึ่งเป็นอาคารสองชั้น ท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยงาม เอาไว้รองรับผู้มีบุญ ไม่ว่าจะเป็นพุทธบริษัททั้งสี่ ได้มาเห็นแล้วก็ มีบรรยากาศที่น่าประพฤติปฏิบัติธรรม ตอนนี้ก่อสร้างมา มีการพัฒนาขึ้นทุกวันเลย ในวันนี้มาเห็นเหลืออีกประมาณสัก 10% เท่านั้นเอง ที่เราจะได้เอาบุญรัตนบัลลังก์ด้วยกัน นะที่ จะมีคณะสงฆ์ขึ้นไปประกอบพิธีกรรมประพฤติปฏิบัติธรรม มีหน้าต่าง ที่เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มองออกไปแล้ว พักกายพักใจ มีสุขพิมานที่รองรับ นะผู้มีบุญ ซึ่งอยู่ท้ายอาคารปฏิบัติธรรม คือไม่ต้องลงมาด้านล่างนะเห็นชั้นบนนี้ทิวทัศน์ก็สวยงาม มีมุมชากาแฟบริการผู้มีบุญที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็เครื่องเสียงที่เราจะได้มาช่วยกันนะใครอยากจะเอาบุญเรื่องวาจา เรื่อง พูดแล้วโหวาจาเรามีความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ นะไปยังจิตยังใจทำมนุษย์และเทวดาได้เข้าถึงธรรม นะมีชื่อเสียงกึกก้องกังวานประดุจท้าวมหาพรหมนะโคสกะเทพบุตรเลยทีเดียวก็มาเอาบุญกันนะ ทุกบุญที่เราได้ช่วยกันสร้างช่วยกันทำล้วนแล้วแต่เป็น บุญกุศล สร้างในภพ ในมนุษย์นี้นะครับแต่ว่าจะสว่างไสวในบนวิมานของพวกเรา ก็กฐินวันที่23 ตุลาเนี้ยก็อยากจะให้ผู้มีบุญทุกท่าน นะ ชาวล้านนาหรือกัลยาณมิตรทั่วโลกได้มาเติมเต็ม นะคนละเล็กละน้อยใครมีมากทำมากเต็มที่เต็มกำลังของพวกเราโดยไม่ได้ เดือดร้อนตนเอง ทำด้วยตนเองไม่ได้ก็ไปชักชวนคนอื่น หมู่ญาติมิตรบริษัทบริวาร โซเชียลเน็ตเวิร์กทางไลน์ทาง Facebook ทุกแพลตฟอร์มที่เราจะได้กระจายบุญนี้ไปโดยเฉพาะพระอาจารย์ท่านจะมีธรรมะปันสุข นะพบกันทุกวันเลย นะไลฟ์สด ธรรมะของท่านลึกซึ้งแล้วก็เราได้สวดธรรมจักรไปด้วย ได้นำนั่งพระคุณหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ไปด้วย แล้วโดยเฉพาะอธิษฐานจิตของท่าน นะที่หลวงพ่อท่านให้หลักวิชาเอาไว้ ฟังแล้วโอ้โหปลื้มใจเลยเราได้อธิษฐานจิตกับครูบาอาจารย์นี่คือเป็นผังสำเร็จ เป็นเก็บเกี่ยวบุญของพวกเราอาจารย์ฝากไว้นะ สมบัติในวันนี้เนี่ย เป็นสมบัติของเราติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติก็ขอเจริญพรผู้มีบุญให้เฮงๆรวยๆใจใสเข้าถึงธรรม ให้มาทำศูนย์ปฏิบัติธรรม ลำปางของเราให้สว่างไสวสำเร็จเป็นอัศจรรย์ก็ขอเจริญพร